วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้ไปเดี๋ยวจะไปช่างช่วยต่อครับขึ้นทางด่วนครับ ตอนนี้เพิ่งออกจากสวนจตุจักรมา
อืม
รถค่อนข้างจะติดนะครับ วันนี้วันเสาร์ ก็ long weekend เนี่ยคนก็เที่ยวกัน เออคุณไปไหนฮะ
เมื่อกี้ไปเจเจค่ะ
นี่
ไปดูนก
อ่ะฮะไปดูนก
แล้วก็นก นก นก ผสมเต่าบ้างนกเต่านกเต่า
อ่ะฮะ อ่ะแล้วก็ไปดูกระดูกให้สไปซ์
บางทีก็ ไปซื้อหนูแช่
อ่ะฮะ
พิเศษหน่อยก็ดูปลา
อ่ะฮะ อ๋อรีวิวนะไปเที่ยวนี่
ไม่ใช่ค่ะดิฉันประชด
อ๋อประชดนะนึกว่า happy กับการดูสัตว์เลี้ยง มีบอกดูเบื่อบ่อย
ช่วงแรกๆก็ happy นะคะนี่ปีที่3แล้วก็ยังดูเหมือนเดิม
นี่โดนล็อกเลยในคันนี้
ใครที่หันมาฟังพอดแคสต์นะคะน่าจะรู้ว่า
เออ ระหว่างที่บอกเขาโดนล็อกก็ไปชนคันข้างหน้า
ราก็ได้ค่ะเปิดวงการอาชีพเนี่ยก็หันมาทำ
อืม
เหมือนเดิมนะคะ
พอดแคสต์นะผมก็ชอบฟังนะ
วิธีการขับรถเขา
นะฮะ
ฟัง
ปีแรกเป็นยังไงก็เหมือนเดิมอะค่ะ
เพลงนี้นะแต่ก่อนชอบฟังเพลงแบบว่า
เราไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ
EDM
เราพูดแค่ว่า
ก็ดูแบบว่าแน่นนะ
เหมือนเดิม
แบบ
นะ
ฟังพอดแคสต์ได้ความรู้ด้วยได้เรื่องที่เราแบบไม่รู้
เหมือนเดิมก็คือรู้กัน
เป็นดอมได้ไหม
แล้วก็น่าจะมีประสบการณ์ตรงอีก
ดอมเหมือนกันแต่มันดอมอะไรไม่รู้อะ
อย่างล่าสุดนะคะเข้าสู่วงการพอดแคสต์ค่ะนางงามนะคะนิโคลีนพิชาภา
โอเคเจอกันที่ช่างชุย
นางงามคนนี้นิโคลีนเนี่ยเขาเคยได้แบบล้านวิว